Well, the Democrats want to shut it down, so when you shut it down, you have to do layoffs. So.
This administration has done a great deal from day one to remove the social justice, politically correct, and toxic ideological garbage that had infected our department, to rip out the politics. Who have given decades.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ตอบโจทย์นะคะ วันนี้แน่นอนประเด็นที่เราคิดไว้แต่เช้าเนี่ยก็น่าจะเป็นชัตดาวน์ในสหรัฐก็น่าจะเป็นการเมืองไทย ก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการ ถ้าใครสนใจข่าวต่างประเทศก็คือการประชุมนายพลเมื่อคืนที่ผ่านมา แต่ว่า มาถึงช่วงบ่ายๆมันมีข่าวร้อนขึ้นมา ซึ่งอาจจะทำให้วงคุยของเราวันนี้ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากขึ้น นั่นก็คือรายงานข่าวของ New York Times นะคะซึ่งเป็นสื่อใหญ่ของสหรัฐที่รายงานว่ามีเอกสารที่เชื่อถือได้ว่าจีนได้มีการส่งอาวุธให้กับกัมพูชาเมื่อเดือนมิถุนายนหรือไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่จะเกิดการปะทะกันกับทหารไทยตามแนวชายแดน และก็จะประจวบเหมาะพอดีนะคะที่โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐจะเยือนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปลายเดือนนี้เพื่อเข้าร่วมประชุมเอเปกนะคะเพราะฉะนั้นสถานการณ์ณขณะนี้น่าสนใจอย่างยิ่งไทยอยู่ตรงไหนในวันที่ภูมิรัฐศาสตร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังมีการยื้อกันอยู่ระหว่างจีนกับสหรัฐ แล้วก็อยู่ในห้วงเวลาที่เรามีปัญหาทางการเมืองกับกัมพูชาพอดีนะคะวันนี้ตอบโจทย์ของเราจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นพิเศษนะคะอยู่ในรายการท่านแรกนะคะ ท่านทูตพิศาล มาณวพัฒน์อดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำสหรัฐอเมริกาสวัสดีค่ะท่านทูตคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คนที่สองศาสตราจารย์ดรสุรชัยศิริไกรนะคะท่านเป็นอดีตคณบดีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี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 ครับ
ท่านทูตค่ะอาจารย์ค่ะคือเป็นสื่อมวลชนยุคนี้เนี่ย มึนมากค่ะคือข่าวมันไปเร็วมากเมื่อเช้าตอนเราคุยกันเราก็บอกว่าเดี๋ยวจะคุยเรื่องชัตดาวน์เดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องของเพนตากอนแต่ว่า เรื่องที่เราจะให้ความสำคัญวันนี้จริงๆมันเกี่ยวพันเพราะว่าตอนนี้การเมืองอเมริกากำลังมีการเปลี่ยนแปลงดูเหมือนถ้าฟังจากทรัมป์ก็คือเขาจะ เอาตัวเองมากขึ้นจะไม่ค่อยสนใจโลกเท่าไหร่นะแต่ว่า ประเด็นก็คือว่าอย่างนั้นเนี่ย เราจะเอายังไงเพราะยังไงเนี่ย แปลกใจไหมคะ
ไม่แปลก
ไม่แปลกใจเพราะอะไรคะอาจารย์
เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าไทยมีอาวุธเนี่ยเหนือกัมพูชา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าจีนส่งอาวุธให้กัมพูชาแล้วเราก็รู้ เพราะฉะนั้นเราก็เนี่ยรู้ว่าเราก็ไม่ควรที่ทำอะไรผีผลาม
ค่ะ
นะเพราะเรารู้อยู่แล้วนะฮะว่ากองทัพของเราใหญ่กว่ากัมพูชามาก แต่ในเมื่อจีนส่งอาวุธหนักให้กัมพูชาเนี่ย ฝ่ายทหารของเราเนี่ยก็ต้องโดนละเอ้ยเขาตอบโต้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
มันก็จะไม่มีใครแพ้ชนะก็จะรบกัน เพราะฉะนั้นอันนี้แหละนะเป็นจีนนะต้องการถ่วงดุลนะโดยช่วยกัมพูชาเพื่อถ่วงดุลกับไทย เพราะเราดูแต่ใครก็รู้นะครับว่ากองทัพไทยใหญ่กว่ากัมพูชามากมาย
เป็นเรื่องของการถ่วงดุลหรือว่าเป็นแค่ซื้อขายอาวุธตามปกติอาจารย์
ผมคิดว่าเขาถ่วงดุลด้วยฮะแล้วก็ทำให้ ทำให้เนี่ยจีนมีบทบาทมากขึ้น
ค่ะคืออย่างนี้
ใน ครับ
คือในนิวยอร์กไทม์เนี่ยท่านทูตค่ะอาจารย์ค่ะคือเขาไปเอาเอกสารมาแล้วก็อ้างว่าหรือยืนยันว่ามันเป็นเอกสารที่ได้รับการยืนยันว่าถูกต้องจากกระทรวงกลาโหมจากหน่วยข่าวกรองของไทยแล้วก็รายละเอียดอย่างนี้นะคะสั้นๆก็คือว่า จีนส่งอาวุธให้กัมพูชาเดือนมิถุนายนส่งขึ้นเครื่องบินคาโก้ที่เป็นเครื่องบินขนยุทโธปกรณ์ได้มาลงที่แถวแถวซินูวิลไม่ไกลจากฐานทัพเรียม
ครับ
แล้วเขาโทรไปเช็คกระทรวงกลาโหมกัมพูชาว่า จริงหรือเปล่าเขาไม่ปฏิเสธเขาบอกว่าจริงแต่ว่าส่งมาเพื่อซ้อมรบกันเป็นการซ้อมรบร่วมระหว่างจีนกับกัมพูชาแต่ว่านิวยอร์กไทม์เขาบอกว่าแต่ซ้อมรบอ่ะมันหมดไปตั้งแต่พฤษภาคมแต่ยูส่งมาเดือนมิถุนายนเพราะฉะนั้น มันจะมันจะมาเกี่ยวกันหรอนะถามคำถามเดียวกับที่ถามอาจารย์ คือถ้าเกิดดูจากไทม์ไลน์ตรงเนี้ยแล้วอนุมานได้ว่า จริงๆแล้วจีนส่งมาแล้วกัมพูชาเอามาใช้สำหรับ ปะทะกับทหารไทยตามแนวชายแดนท่านท่านทูตแปลกใจไหมคะที่มี move อย่างนี้จากจีน
ผมผมคิดว่า รัฐบาลจีนไม่ได้คิดหรือต้องการให้เป็นที่รู้กันตอนหลังว่า อาวุธหรือจรวดของเขาเนี่ยจะถูกใช้ ในเป้าหมายพลเรือนในประเทศไทย คิดว่าเขาเขาไม่ต้องการแน่นอน
อืม ค่ะ
แต่การส่งอาวุธสนับสนุน รัฐบาลกัมพูชาเป็นเรื่องปกติแบบที่อาจารย์ว่า เพราะว่ายิ่งเขาเห็น รัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐ จบจากการประชุมแชงกรีล่าไดล็อกที่สิงคโปร์แทนที่จะมาไทยซึ่งเป็นพันธมิตรเก่าแก่ทางทหารนะครับ
ค่ะ
บินไปเยือนกัมพูชาเพราะว่าสหรัฐเห็นว่านายกคนใหม่ของกัมพูชาเนี่ยจบเวสต์พอยต์อาจจะมีโอกาสที่จะโน้มน้าว
ค่ะ ค่ะ
ให้ออกจาก อ้อมกอดของจีนอิทธิพลของจีนเนี่ยมาสู่อะไรที่มันมีความสมดุลที่สหรัฐเนี่ยจะสามารถขยายความสัมพันธ์กับกัมพูชาได้เพราะจีนเห็นอย่างนี้แล้วเขายิ่งต้องกระชับความสัมพันธ์เขามีการ ได้เปรียบ มีการที่เรียกว่าเศรษฐกิจทุกอย่าง
ค่ะ
ของกัมพูชาเนี่ยอยู่ในมือของจีน เพราะการทหารเนี่ยเขาจำเป็นต้องสนับสนุน เขามีการซ้อมรบ ถ้าเผื่อกัมพูชาอยากได้อาวุธอะไรที่เขาคิดว่าเขาพอจะให้ได้
ค่ะ
เขาให้แน่นอน
อย่างนี้นิดหนึ่งคือคือตอนนี้เรากำลังพูดถึงมหาอำนาจสหรัฐกับจีน แต่ก่อนเนี่ยนะคะจีนยังไม่ค่อยเข้ามาเท่าไหร่สหรัฐก็จะมีบทบาทมากกว่าแถวๆนี้ใช่ไหมคะแต่ถามท่านทูตในฐานะที่ท่านก็คลุกคลีอยู่กับการเมืองสหรัฐ ทำไมสหรัฐถึงหลังๆไม่ค่อยสนใจแถวนี้แล้วก็ปล่อยให้จีนเข้ามาได้เพื่อที่ว่าเราจะได้เข้าใจว่าต่อจากนี้เราจะต้องบริหารจัดการความสัมพันธ์ระหว่างสองมหาอำนาจนี้ยังไงคะ
คือวอชิงตันเขาคิดว่า รัฐบาลไทย ห่างเหินเขาเองนะ แล้วก็เข้าไปใกล้ชิดกับจีน
จริงเหรอคะ
แล้วเขาก็มีความรู้สึกตลอดเวลาว่าไอ้การใกล้ชิดอันนั้นเนี่ยมันมาในลักษณะที่ ทำให้ระยะที่เขาเคยมีความสนิทสนมกับเราเนี่ยลดน้อยลง
ค่ะ
วันเวลาที่เขาอยากจะให้เนี่ยความที่มันมีเวลาจำกัดเนี่ยเขาก็เลยไปให้ประเทศอื่น
แล้วกับแล้วกับจีนล่ะคะกับจีนจีน
กับกับจีนนี่เราเรียบร้อยโรงเรียนจีนไปตั้งแต่เรามีคสช.นะครับ
ค่ะ
แล้วจบรัฐบาลคสช.เนี่ยนโยบายของเราไม่เคยเปลี่ยนนะครับเรามีความนอบน้อม เรามีความรู้สึกพร้อมที่จะเกรงอกเกรงใจไปจนถึงเกรงกลัว แล้วก็พร้อมที่จะเอาใจ โครงสร้างเศรษฐกิจเราก็ไปสร้างในลักษณะที่ทำให้เราเนี่ยพึ่งพา
ค่ะ
ตลาดผลไม้ทั้งหมดนะครับตอนนี้ ส่งออกสูงสุดไปอยู่ที่จีน
จีนใช่
ผมถาม กระทรวงพาณิชย์ว่า เราเคยไปตรวจไหมว่าเจ้าของฟาร์มผลไม้ทุเรียนลำไยเนี่ยเป็นไทยหรือจีน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเผื่อมันเป็นจีนนะครับเราส่งเสริมไปเท่าไหร่เนี่ยเศรษฐกิจนั้นเป็นเศรษฐกิจหมุนเวียนของจีน
อืม
นักท่องเที่ยว เราไม่เคยต้องพึ่งพาเลยมาจนถึงตอนนี้ที่เราพึ่งพาแบบ ขาดไม่ได้ถ้าขาดแล้วเครื่องยนต์เกือบจะดับเพราะประเทศไหนก็ตามถ้าเผื่อเราพึ่งพา แล้วประชาชนเขาเนี่ยเชื่อฟังผู้นำ ผู้นำบอกว่า ไม่ให้กินทุเรียนไทยไปกินทุเรียนเวียดนามเขาก็พร้อมจะทำตามอย่าเพิ่งมาไทย
ต้องเอาแบบนี้ ค่ะ
ไปเที่ยวกัมพูชาไปเที่ยวมาเลเซียแทนเขาก็พร้อมจะทำตาม อย่างนี้อำนาจต่อรองเราจะหมด ตอนที่เราจะโหวต ต่อต้านประนามรัสเซียนะฮะเราสามารถโหวตกับประชาคมระหว่างประเทศ
ค่ะ
ประนามที่รัสเซียบุกยูเครนได้เพราะเราไม่ได้กลัวเลยว่า นักท่องเที่ยวรัสเซียที่มาไทยเนี่ยจะลดลง
ถ้าอย่างนั้นท่านทูตอาจารย์คะ คือคือมันเหมือนกับว่าการการมาขยับใกล้จีนมากขึ้นมันไม่ใช่เป็นเฉพาะทางทางทางไทยแต่กัมพูชาด้วยประเด็นก็คือว่าขณะที่ไทยกับกัมพูชากำลังมีปัญหากันเนี่ย แล้วทำไมจีนถ้าเกิดข่าวนิวยอร์กไทม์เป็นจริงทำไมจีนถึงถึงเลือก ที่จะ ส่งอาวุธให้กัมพูชา ทั้งทั้งที่อาจจะรู้ว่าไทยอาจจะไม่พอใจ
ถามใคร
ถามอาจารย์ด้วยค่ะ
เหรอ สำหรับผมนะผมคิดว่าจีนนะต้องการจะมีบทบาททั้งไทยและกัมพูชา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ต้องการจะถ่วงดุล นะก็คือให้อาวุธบ้างเพื่อไทยจะได้กลัวว่าคุณก็ไม่สามารถเอาเอาชนะกัมพูชาได้ เพราะเข้าใจไหมฮะก็ก็ก็เป็นการถ่วงดุลกัน แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อจีนส่งให้กัมพูชานะฮะก็ยิ่งได้ได้ได้ใจจากกัมพูชาในขณะเดียวกันเนี่ยก็สร้างสันติภาพ นะฮะคือคือคือไม่มีการรบกัน และจีนก็จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้น โดยการเจรจาโดยผ่านอาเซียน โดยองค์การผ่านความร่วมมือในภูมิภาคอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับผมว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเป็นเป็นยุทธศาสตร์ของจีน เพราะจีนไม่อยากให้รบกันหรอก นะฮะเพราะว่าเราจะเห็นว่าถ้าถ้ามีความสงบมากเท่าไหร่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ประเทศอาเซียนก็จะค้ากับจีนมาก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 ขึ้น
อืม
นะนี่เป็นผลประโยชน์ของจีน แต่ถ้ารบกันแล้วเนี่ยนะครับต่างฝ่ายต่างรบกันแล้วเนี่ยการค้ามันก็ลดลงชะลอตัวลงนะครับนะฮะแล้วบทบาทของจีนเนี่ยมันก็จะต้อง take side หรือเปล่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าถ้าจีนเนี่ยสามารถนะฮะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับอาเซียนนะฮะสร้างสันติภาพในภูมิภาคนี้นะครับเหมือนในอดีตนะฮะที่เราจีนเนี่ยเป็นพี่ใหญ่แล้วก็ค้ากับจีนตลอดมาเนี่ยนะครับกี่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 ร้อยปีนะฮะแล้วก็จีนเขาเขาต้องการมีบทบาทแบบนั้น เพราะจีนจะไม่ต้องการเห็นเห็นพันธมิตรของจีนของของจีนหรืออะไรรบกันเด็ดขาด เพราะเขาเขาต้องสร้างดุล
แต่ทำไมถึงส่งอาวุธให้กับกัมพูชาถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดไม่อยากเห็นเรารบกัน
เขาเขาก็ขายอาวุธให้ไทยนะ
อ่
คือคือ
ก็ก็จริงๆก็เป็นเรื่องการค้าขายปกติเลยป่ะท่านทูต
า
คืออาวุธนี่อาจจะให้หรือขายผมไม่แน่ใจเพราะไม่ทราบแต่เห็นด้วยกับอาจารย์ก็คือว่า
ค่ะ
จีนเขายิ้มอยากจะมีภาพลักษณ์ของการที่เป็นประเทศใหญ่ ที่สร้างสันติภาพคอยลดความขัดแย้งเพราะภาพที่รัฐมนตรีต่างประเทศเขาตั้งใจแล้วอยากทำแล้วได้ทำคือตอนที่รัฐมนตรีต่างประเทศท่านเดิมคุณมาริส ไปประชุมความร่วมมืออนุภูมิภาคทางใต้ของจีนกับรัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชา
ค่ะ
เขาจับสองประเทศเนี่ยนะมานั่งซ้ายกับขวาแล้วเขาอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
แล้วเขาทำภาพออกข่าว ว่า ขอให้ลดลาวาศอกต่อกันคือเขาต้องการภาพนี้
ค่ะ
ใช่
ซึ่งผมมั่นใจนะครับว่าถ้าเผื่อทรัมป์ มาประชุมสุดยอดอาเซียน สหรัฐที่กัวลาลัมเปอร์วันที่ ยี่สิบหก แล้วผมก็มั่นใจว่าทั้งกระทรวงการต่างประเทศไทยและกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชากำลังวิ่งเต้นที่จะขอมีการพบปะสองต่อสองหรือวงเล็ก นอกห้องประชุมกับโดนัลด์ทรัมป์ ถ้าผมเป็นทรัมป์ตอนนี้นะครับ สองคนขอเหมือนกันนะครับ
ค่ะค่ะ
ผมจับมานั่งด้วยกัน
อืม
แล้วผมก็จะออกข่าว
อืม
ว่าผมเนี่ยเป็นคนบอกสองคนว่า
ให้มันถูก
ให้รีบ ลดลาวาศอกลงนามกันเร็วๆ
ท่านทูต ท่านทูต spoil มากเลย <laughs> ว่า
คือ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 รางวัลโนเบิลนะครับ
เออใช่
เขาคลั่งไคล้ขนาดไป ยู เอ็น เขาก็พูดว่าเขาหยุดสงครามเจ็ด
ค่ะ
อื
สงคราม
ค่ะ
ม
โดยเอ่ยไทยกัมพูชาเป็นสงครามแรกที่เขาเนี่ยขอเอาความดีความชอบ
อย่างนี้ค่ะท่านทูตเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเรื่องทรัมป์เพราะว่าต้องต้องขยี้ได้มากๆเลยเพราะว่าทรัมป์เนี่ยกำลังจะมาแถวนี้ใช่ไหมแต่ว่าขอกลับไปตรงนี้นิดหนึ่งก็คือว่า ไทยกัมพูชา แล้วก็สหรัฐกับจีนเนี่ยนะคะ คือมันเหมือนกับว่าเออ ถ้าเกิดเราจะพยายามเข้าใจแล้วก็จัดความสัมพันธ์กับสองมหาอำนาจนี้ใหม่เนี่ยมันก็ต้องอาจจะมาดูว่าเรากับกัมพูชายังคงสำคัญ ในสายตาของสหรัฐแล้วก็ในสายตาของจีนหรือเปล่าเพื่อที่จะได้เข้าใจตัวเองว่าตกลงเนี่ย เราเรายังอยู่ในสายตาเขาไหมนะคะ
เรากับกัมพูชาไทยต้องสำคัญมากกว่ากัมพูชาในสายตาของจีนและสหรัฐด้วยเหตุผลของขนาดเศรษฐกิจที่ตั้งยุทธศาสตร์ขนบธรรมเนียมประเพณีความสัมพันธ์ที่เรามีกับจีนกับสหรัฐอย่างลึกซึ้งช้านานการทูตที่เรา ไปล้ำหน้ากว่าเขา แต่สิ่งที่เราต้องระมัดระวังคือถ้าเราเพลี่ยงพล้ำ
ค่ะ
เราจะถูกลดความสำคัญให้ลงมาอยู่ในระดับที่เขาเห็นว่าเรากับกัมพูชาเนี่ยเท่ากันเหมือนกับที่จีนกำลังทำอยู่
ซึ่งมันก็จะมาถึงจุดที่เรากำลังจะคุยกันก็คือมันจะมีจังหวะที่อาจจะเป็นจังหวะที่ดีมากนะสำหรับไทยก็คือที่ท่านทูตได้บอกไว้แล้วก็คือเดี๋ยวทรัมป์จะมา แถวนี้ วันที่ยี่สิบหกใช่ไหมคะ
ยี่สิบหก จะมีการประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐ แล้วอันวานี่เขาฉลาดมากเขาเติมอาหารค่ำระหว่างผู้นำอาเซียนกับผู้นำสหรัฐหลังจากการประชุม เติมเพื่ออะไรก็เพื่อให้ตัวเขาเนี่ยได้นั่งทานอาหารข้างๆทรัมป์
งั้นก็แปลว่านายกรัฐมนตรีอนุทินก็จะไป ฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาก็จะไป แล้วเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันก็คือว่านี่มันจะเป็นจังหวะที่เราจะได้เห็น การเล่น หรือว่าการชิง ความสำคัญ เพื่อให้เรามาอยู่ในสายตาของสหรัฐอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าฮะถ้าเกิดว่าในวันดังกล่าวเนี่ย ฮุนมาเน็ตขอเจอทรัมป์สองต่อสองแล้วได้เจอ คุณอนุทินขอเจอแต่ไม่ได้เจอ
จบ
อืมจบ
จบเลย
จบ แต่ผมคิดว่าทรัมป์ไม่ทำ
<laughs> จะ
ทรัมป์ขอเอาสองคนมาเจอพร้อมกันแล้วถ่ายรูป
อืม
แล้วก็ลงข่าว
อืม
เขียนใน Truth ว่า
เจอผู้นำสองประเทศ
เขามาตอกย้ำเรื่องการสงบศึก ถ้าเผื่อยังไม่คืนดีกัน เขาจะทำโทษอะไรบ้าง
อืม
ซึ่งซีนนั้นหรือว่าภาพนั้นมีโอกาสเกิดไหมฮะอาจารย์ฮะ
ผมว่าก็เป็นไปได้เพราะว่าพวกตอนนี้นะครับทั้งจีนและสหรัฐต้องการมีบทบาทในเซาท์อีสต์เอเชียด้วยกันทั้งคู่
ค่ะ
นะคะที่สหรัฐเสื่อมลงเขาก็ตอนนี้ก็ต้องกลับมาพยายามที่จะแข่งกับจีนเพราะฉะนั้นผมว่าทั้งทั้งทั้งสองฝ่ายแต่ต้องการมีบทบาทในการที่จะรักษาความสัมพันธ์รักษาความมั่นคงในภูมิภาค
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนที่สุดเลยและจริงๆแล้วผมว่าปัญหาเรื่องความขัดแย้งไทยกัมพูชาเนี่ยมันน่าจะเจรจากันได้
ค่ะ
นะครับนะฮะ
ไอ้ไอ้โทษนะไอ้เรื่องจีนส่งส่งอาวุธให้กัมพูชาเนี่ย
ค่ะเชิญค่ะ ส่งอาวุธให้ค่ะ
สำหรับผมในแง่การทูตนะ
เป็นยังไงคะอาจารย์
เป็นโอกาสดี ที่ท่านรัฐมนตรีประเทศไทยรัฐบาลใหม่เนี่ย จะแสดงท่าทีน้ำหนัก ทางการทูต ที่จะให้จีนได้รับทราบ
อืม
คือในอดีตเนี่ยเราเคยเป็นอะไรมาเนี่ยผมว่าเราต้องปรับเปลี่ยนเพราะขนาดเนี้ย เราสูญเสียผลประโยชน์ที่เราได้จากสหรัฐเช่นตลาดส่งออกเพราะว่าเราถูกเป็นเป้าหมาย
ภาษีใช่
ว่าเราเป็นส่วนต่อของเศรษฐกิจจีน
ค่ะ
อืม
ทำให้เราเนี่ยเป็นเป้าหมายในเรื่องภาษี
ค่ะ
ปีนี้นะครับจีนพลาดในหลายๆเรื่อง ในปีที่ฉลองห้าสิบปีนะครับข้ามหัวเราไปไม่รู้กี่เรื่องนะฮะ
ค่ะ
สีจิ้นปิงมาเยือนภูมิภาคนี้เดือนเมษายนเนี่ย
ไม่ได้มาไทยนะคะ
เขาเลือกมาเลเซียเขาเลือกเวียดนาม
ค่ะ
เขาเลือก อีกประเทศหนึ่งผมจำไม่ได้ไม่ใช่ไทยแล้วเขาเชิญอาเซียนสี่ประเทศเป็นแขกของประธาน
ค่ะ
ในการประชุมเซี่ยงไฮ้ Cooperation Dialogue
ซึ่งไม่มีไทย
ก็มีลาวมีกัมพูชามีอินโดนีเซียมีมาเลเซียไม่มีไทยคือพูดง่ายเขาไม่เห็นศีรษะเราฮะ
ค่ะ
เขาคิดว่าเราเนี่ยเป็นคนที่นอบน้อมคือผมคิดว่าท่าทีใหม่ของรัฐบาลเนี่ยจะต้องแสดงให้จีนเห็นว่า เรานุ่มนวลนะฮะแต่ไม่นอบน้อม เราสุภาพแต่ไม่อ่อนแอ
เมื่อสักครู่ท่านพูดค่ะ
แล้วเราก็หนักแน่นแต่ไม่ก้าวร้าวถ้ามันเป็นผลประโยชน์ของเรานะครับเราต้องพร้อมจะกล้าพูดกับจีนเช่น ถ้าส่งอุยกูร์กลับจีนตอนนี้เราจะเกิดผลเสียกับสหรัฐเราต้องกล้าที่จะบอกว่ายังไม่ส่ง
ค่ะ
ถ้าเกิดมันมีจีนเทาไม่ว่าสินค้าหรือการลงทุนเทาเราต้องกล้าบอก ตึกสามสิบชั้นมันถล่มลงมานะฮะ เราไม่เคยกล้าที่จะบอกให้จีนแสดงความรับผิดชอบ ที่คุณภาพการก่อสร้างของรัฐวิสาหกิจเนี่ยมันมาขนาดนี้ คอลเซ็นเตอร์รอบเราทั้งหมดเนี่ย จีนเทาเป็นคนบงการ
ค่ะ
จำนวนมากเนี่ยนะครับรัฐบาลจีนก็ไม่ชอบนะเขาเสียหน้าเขาเสียภาพลักษณ์เขาจัดการเอาพวกนี้ไปประหารชีวิตหลายคนแล้วนะเราต้องจับมือกับเขาเพื่อจะร่วมกันเพราะฉะนั้นกรณีกัมพูชาเนี่ยรู้ว่าเขาส่งอาวุธเนี่ยต้องสามารถจับเข่าคุยกับเขาได้ว่า อย่าทำอีก ถ้าเผื่อส่งอาวุธแล้วอาวุธเหล่านั้น มาลงเป้าหมายพลเรือน จะถือว่าจีน มีการกระทำที่ไม่เป็นมิตรผมคิดว่าถ้าเผื่อเรากล้าพูดแบบนี้ได้นะ จีนเขาจะเคารพนับถือเราขึ้น
แต่แต่เราเล็กมากเลยนะคะท่านทูตอาจารย์
ไม่เล็กฮะ เราเรามีไพ่ ที่เราเล่นได้กับจีนแต่เราไม่เคยเล่น
เช่นอะไรบ้างคะ
อืม
เรามีไพ่อะไรบ้างคะที่ที่เราเราจะใช้ต่อรองกับจีนได้
อ่ะ ก็เดิมเนี่ยฮะเราก็เป็นพันธมิตรที่ที่ใหญ่ที่สุดสำคัญที่สุดใน Southeast Asia กับกับสหรัฐมีฐานทัพมีอะไรต่ออะไร
อ่า
facility ต่างๆหมดเลย
ค่ะ
สื่อสารอะไรเนี่ยนะ ของสหรัฐมาทิ้งไว้อยู่กับเราเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกถ้าจีนกับเราเราก็กลับไปหาสหรัฐใหม่นะฮะก็จะถ่วงดุลจีนอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมว่าบทบาทของจีนเนี่ยเขาก็ต้องถ่วงดุลเหมือนกันนะฮะว่าเขาเนี่ยนะครับเป็น เป็นผู้นำ นะฮะที่มีบทบาทมากสุดใน Southeast Asia เหมือนกันในอดีตนะฮะเราจะเห็นว่า
ค่ะ
จีนมีบทบาทในในใน Southeast Asia ที่ทั้งหมดในเรื่องการค้าในเรื่องการทูตการอะไรต่ออะไรหมดผมคิดว่าจีนเขาก็อยากจะเล่นบทบาทนี้ไม่อยากที่จะให้สหรัฐเข้ามาแทรกแซงหรือว่าหรือว่าพันธมิตรเนี่ยทะเลาะกันเอง นะครับเพราะว่าเขาเขาเสียหายนะถ้าทะเลาะกันเองแล้วเนี่ยอย่างเช่นกรณีอย่างเงี้ยเขมรกัมพูชาเนี่ยไปหารัสเซียหนักขึ้นอย่างเงี้ยจีนเขาก็ไม่ค่อย
อืม
happy เพราะฉะนั้นจีนเนี่ยต้องการรักต้องการรักษาอิทธิพลเก่าในในใน Southeast Asia นี่เอาไว้นะเพราะคุณเห็นว่าเขาเขาจะทำทุกอย่างเลยนะเท่าที่ดูทั้งการค้าทั้งการทูตทั้งเอาพยายามเอาใจอะไรทุกอย่าง เพื่อไม่ให้ Southeast Asia เนี่ยนะครับถูกแบ่งแยกไปอีกเป็นยุคของสหรัฐเป็นยุคของรัสเซียหรืออะไรทั้งหมด นะฮะเพราะประวัติศาสตร์เนี่ยถ้าเรามาดูนะครับ Southeast Asia โอ้โหเป็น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 มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับจีนมากนะมีเรือมีสำเภามีอะไร
เดี๋ยวผมผม
แปล
ทั้งหมดเลย
ย้ำนะฮะว่า
แปลว่าไพ่ของอาจารย์คือสหรัฐ
คือ
แล้วท่านทูตคิดว่า ค่ะเชิญค่ะ
คือ คือเราต้องใกล้ชิดกับทุกมหาอำนาจ
ใช่
ที่เราเอาผลประโยชน์ได้
อ่า
อย่าไปใกล้ชิดกับมหาอำนาจหนึ่งทำให้เราเสียผลประโยชน์กับอีกมหาอำนาจหนึ่งจีนมีผลประโยชน์ในประเทศไทยมหาศาลและเราก็ได้ประโยชน์กับจีนมหาศาลรักษาผลประโยชน์ร่วมนั้นไว้แต่อะไรที่เราพึ่งพาและทำให้พลังต่อรองเราไม่มีเนี่ยเราต้องลดการพึ่งพานั้นเราต้องกล้าที่จะลุกขึ้นพูดว่าอันนี้เป็นผลประโยชน์ของเราเรายอมไม่ได้
ค่ะ
แบบนี้นะครับ ประเทศทั้งโลกเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าเรากลับมาอยู่ในจอเรดาร์ของโลกอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อสักครู่นะเวลาเราเกือบหมดแล้วเร็วมากเลยเมื่อสักครู่เนี่ย น่าสนใจมากที่อาจารย์บอกว่าเรามีไพ่ท่านทูตบอกว่าเรามีไพ่ไพ่ของอาจารย์ก็คือว่า ก็มีสหรัฐซึ่งเขาเป็นมหาอำนาจนะถ้าเกิดเราต้องการถ่วงดุลกับจีนเราก็ขยับไปใกล้สหรัฐมากขึ้น ประเด็นกลับมาก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวทรัมป์จะมาเนี่ยแล้วถ้าสมมติว่ามันมีภาพของการที่ทรัมป์นั่งตรงกลางฮุนมาเน็ตนั่งขวามือคุณอนุทินนั่งซ้ายมือแล้วก็ทรัมป์ต้องการจะเอาเครดิตนะว่าเป็นคนที่ประสานแล้วก็มีสันติภาพเกิดขึ้นในภูมิภาค ท่านคิดว่า ภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นจริงมันจะเป็นผลดี
เป็นผลดีกับกัมพูชามหาศาล เป็นผลดีกับประเทศไทยน้อยและมีผลเสียที่ทำให้เห็นว่าชั้นเชิงความสำคัญของเราในสายตาอเมริกันตกต่ำ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมขอยืนยันว่าท่านนายกอนุทินต้องหาทางไปให้ทรัมป์เชิญไปทำเนียบขาวในสี่เดือนข้างหน้าให้ได้ อันนี้จะเป็นไพ่สำคัญเพราะว่านายกอนุทินเนี่ยลักษณะอุปนิสัยการที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างรู้เรื่องการก่อสร้างทรัมป์รู้เรื่องการก่อสร้างดีมากสร้างสนามสนามสเก็ตน้ำแข็งที่ที่เซ็นทรัลพาร์คมันจะคุยกันถูกคอและความที่เป็นนักธุรกิจ
ค่ะ
ความที่เป็นคนที่ มองอะไรก็สามารถเข้าใจกันง่าย ไพ่ต่อรองที่เรามีกับสหรัฐมากมายเนี่ยสามารถเลือกใช้ แล้วทำให้ทรัมป์เห็นความสำคัญ การที่ท่านนายกไปวอชิงตันก่อนเลือกตั้งได้เนี่ย นายกได้เปรียบในการแข่งขัน เพราะสามารถบอก voter คนไทยได้ว่าแม้กระทั่งผู้นำสหรัฐเนี่ยยังเชื่อว่า เขาจะได้กลับมานะ
ค่ะ
ถึงยอมให้ไปทำเนียบขาว
ค่ะแต่ว่าถ้ามันอยู่ในสถานการณ์ที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วต้องไปนั่งอยู่กับฮุนมาเน็ตแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์ที่กัวลาลัมเปอร์เนี่ย เราจะทำยังไงคะ เพราะท่านทูตบอกว่าเอออย่างนั้นเนี่ยมันดูเหมือนว่าเราถูกลดสถานะให้ไปเท่าเทียมกัมพูชาซึ่งมันมันมันเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นผลดีกับกัมพูชามากกว่าไทยแต่ว่าถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่เลือกไม่ได้เนี่ย
ผมผมคิดว่ามันก็ไม่ได้เสียหายเพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า ถ้าถ้าสหรัฐเนี่ยนะให้ให้ไทยกับกัมพูชาเนี่ยเป็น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 ผู้ที่มีบทบาทมันจับมือเนี่ยแล้วปัญหามันจบลงได้เนี่ยนะครับ ผมก็คิดว่ากัมพูชาต้องยอม นะเพราะก็จะเห็นว่านะสหรัฐเนี่ยก็ไม่ต้องการให้ประเทศไทยกับกัมพูชาเนี่ยทะเลาะกันแตกแยกกันนะฮะเดี๋ยวกัมพูชาก็จะไปหาจีนหรือว่าไทยก็ไม่พอใจอะไรต่ออะไรหมดเนี่ยเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าทั้งจีนหรือสหรัฐเนี่ย ไม่ไม่อยากจะเห็นเซาท์อีสเอเชียหรือเฉพาะไทยกัมพูชาเนี่ยทะเลาะกันเพราะว่านี่เป็นผลประโยชน์ของทั้งสองประเทศ
ค่ะ ค่ะ
นะถ้าถ้าสองประเทศมีบทบาทได้โอเคเขาก็ได้ได้บทบาทอาจจะได้ว่าเขาเป็นคนมีบทบาทนะไม่ว่าผู้นำจีนหรือผู้นำของสหรัฐก็อาจจะเคลมได้หมดนะฮะเพราะว่าเพราะว่าพวกพวกแล้วเพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะฮะอาเซียนก็ต้องการ นะเพราะว่าอาเซียนเนี่ยก็ไม่อยากจะให้แตกแยกกว่าจะรวมกันมาได้เนี่ยแล้วมาทะเลาะกันเรื่องเขตแดนเล็กๆน้อยๆเนี่ยมัน
ค่ะ คืออันวาอยากให้เจออยู่แล้วนะคะ
มันเป็นเรื่องที่
เพียงแต่ว่าท่านทูตมองว่าถ้าเจอเนี่ยเราจะรู้สึกเราเหมือนเสียศักดิ์ศรีไปหรือเปล่าคะ
ใช่ ใช่ ใช่
เราจะเสียเชิงฮะ
ท่านทูตคิดว่าภาพนี้จะเกิดขึ้นไหมคะ
เกิด
<laughs> แต่แต่ผมยังเห็นว่าอาเซียนเนี่ยนะควรจะมีบทบาท
ค่ะ
นะให้เห็นว่าเนี่ยมันเป็นองค์กรที่สามารถประสานรอยร้าวประสานความร่วมมืออะไรได้แล้วก็แล้วก็เป็นองค์กรที่จะสามารถถ่วงดุลกับมหาอำนาจภายนอกได้ด้วย
ค่ะ
นะฮะผมก็ต้องชี้ให้ให้ตรงนี้ให้เห็นแต่เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่อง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 ดินแดนไทยกัมพูชาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะคุยกัน ทั้งสองฝ่ายเนี่ยคุยกันได้แล้วก็คุยกับทั้งสหรัฐคุยกับจีนได้ว่านี่มันเป็นผลประโยชน์ของอาเซียนด้วยนะที่ทำให้อาเซียนเนี่ยเป็นกลาง
ค่ะ ค่ะ สรุปไปแล้วเรายังไม่ได้คุยเรื่องชัตดาวน์เลยค่ะ เพราะว่า เวลาหมดแล้วนะวันนี้
เสริมอาจารย์นิดเดียวฮะ
นิดนึงค่ะ ได้ค่ะ
ผู้นำจีนเขาก็อยากจะทำนะที่มีภาพว่าออกมาเจอผู้นำไทยกัมพูชา
ค่ะ ค่ะ
คือภูมิภาค ผืนแผ่นดินเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมันเหมือนหลังบ้านจีนนะ
อืม
วันจีนเขาถือว่าสหรัฐคิดว่าคิวบาเม็กซิโกเป็นหลังบ้านสหรัฐละเอียดอ่อนเท่าไหร่เนี่ยจีนก็ถืออย่างนั้นขณะนี้เขามีอิทธิพลทางด้านเศรษฐกิจเหนือลาวเหนือกัมพูชาและเหนือไทย เกือบเกือบจะเท่ากับลาวกัมพูชาในอนาคตแล้วเนี่ยเขาย่อมไม่ต้องการ ให้สหรัฐเนี่ยเข้ามามีบทบาทอะไรทั้งสิ้นนะครับโดยเฉพาะทางด้านความมั่นคง มันเป็นไพ่อันหนึ่งที่เราจะเล่นได้ ในการ ถ่วงดุลผลประโยชน์ที่ทั้งสองคนมีในภูมิภาคนี้เพราะน้ำหนักของเราในเรื่องของขนาดเศรษฐกิจที่ตั้งประเทศประชากรอำนาจการต่อรองมีมากกว่าลาวกัมพูชาและเมียนมาเยอะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะท่านทูตค่ะ ขอบคุณที่เป็นเกียรติรายการขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และทั้งหมดก็คือตอบโจทย์นะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับรายการทันโลกกับคุณพงศธรสุขพงศ์นะคะ วันนี้ตอบโจทย์หมดเวลาแล้วลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สหรัฐเข้าสู่ภาวะชัตดาวน์หลังสภาสูงหา